by the donsao sabri kapram good morning everyone i'm here at Niyom. guess how at mungfuang district vinchan uh, province this, this guess how surrounded by a mountain yeah like part patung uh, patung kam and palian this is about 6 uh, o'clock in the morning so this place uh, you love it because you can uh, do the tent at night yeah and they cost only 120,000 keep for a night yeah นะพี่น้องเนาะนี่นี่ข้าพเจ้าก็อยู่เอ่อนิยมเอ่อเงินพักนิยมเนาะอยู่เมืองเฟืองแข่งเมืองจันบ้านนาท้าว ว่าข้าพเจ้าก็จื้อเมื่อคืนนี้ไปรีดบุญตูเฟืองเนาะรีดเฟืองครับข้าพเจ้าก็ได้เห็ุคลิปไปหลายแล้วนเนาะเกี่ยวกับเมืองเฟืองแล้วก็อยู่บ้านท่าละบ้านดอนทางเข้ามาเนาะและว้วเมื่อวานข้าพเจ้าก็ไปรีนหาดผ่าตึง้งก็ยื้อใกล้เนี่ก็ะเพไก่แล้วก็หาดดอนกลางง่ายเนาะก็ เป็นที่ว่าน้ำดีนะบรรยากาศเนาะพี่ท่านเห็นนี่ท่านสามารถกางเต้นได้พี่น้องด้อมากางเต้นได้เนาะราคาห้องอน,นี่คืนเนาะจะยูดแสนกับเสาพันกิบเนาะต่อคืนกับบกิีลายเนาะจะมีเอ๋มีบรนนอนทิศศาสเนาะมีบนนอนศาสตรอันนี้บรรยากาศ,าศรรยังเศร้าท่านจะเห็นหมอกเนาะเห็นหมอก ว้าวนี่สิคราวในมืดมัวนี่พวกข้าพเจ้าก็เตรียมตัวไปพักไปตักบาดเนาะตักบาดอยู่แพ้ยืนี่ก็ว้า wow. วอากาศดีหลนะ่เนาะอากาศดีหลาย่โลละเืินพัก ตัวนี้ยมนี่เนาะมันจะอยู่ะระหว่างกลางใกล้กับผาตึง้งผาเลื้ยงแล้วก,ก็ใกล้กับเงินแพเนาะคุณนี่เนาะใกล้กับเงินแพออกจากทางงมานะประมาณเจ็ดกิโลเมตรเนาะประมาณเจ็ดกิโลเมตรแล้บรรยากาศนี่ก็ชี่ ผู้ใดที่มามักรองเหือ,อ,อมักล่นน้าลินไหนมักเบิ้งผู้เบึ้งผาแล้วก็เมนมาผักอยู่นี้เนาะถ้าว่าท่านจะไปแถวอ่าองน้ำตุง๋งแล้วก็วัดสินไซเนาะท่านก็สามารถไปอนอนผักอยู่บ้านทาบ้านดอนเนะาะก็ขึ้นกับเมืองเฟืองกัน ไกลจากประมาณกิโลเมตรเจ็ดกิโลเมตรแต่จากนี้ไปหาอ่างน้ำตงและกวัดสินไสบ้านโน้นหินแหนประมาณสาวกุลัก์เนาะคนนี่เนาะมีนิค้าเป็เจาะเยอ่ยยะออกมาทางที่วัดชิปัยราคาเจ้าะิาษีบริยายนเนาะทานได้ทำผู้ว่า บรรยากาศเป็นยังไงเนาะครับจ้กระตย่างเงินผักแบบนี้เนาะเท่านั้นเนาะเงินพ yeah. ักนิยมนิยมแกสซ่าส์เซอร์วิส24ชั่วโมงอย่าวเนาะเปิดบริการ24ชั่วโมงเท่านี้มายัางเด็กก็ได้ว้า wow. วนี่นบรรยากาศเนาะไปทางนี้ ท่านสามารถไปเลื่อนแพรเนาะไปเลื่อนแพรได้ไปหาดต้นกลางหาดต้นญ่หาดต้ดดนกลางใหญ่เไงหาดผัตึง้งเลื่อนแพรทุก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 อย่างเลยเนะยาะใช่เนาะท่านจะไปใช้นี้เนาะมันสบายหลอกไปชนิดไปเนาะท่า,ทานจะออกไปทั้งดาบ้านนาเช้าเบ้านดอนบ้านกลางเนาะแล้วก็บ,บ้านนากลาง บ้านดอนบ้านทาแล้วก็บ,บ้านนากางเนาะออกไปแล้วก็เป็นตลาดตรีแล้วก็ที่มีตลาดมาเมืองเฟืองเนี่นเนาะออกไปเดี๋ยวนี้ก็หมอกก็กำลังปคกคลุมเนาะก็เลียวไม่เห็นปลายเนานะว้าวเออแต่ข้าพเจ้าอ่ะแถวนี้ก็แมนอ้อมไปด้วยภูด้วยผาเนาะแต่ข้าพเจ้าแล้วเออเมื่อวานข้าพเจ้าก็ไปด้านนี้ไปลินหาดผาตึง้งหาด อ่าโดนกลางงให้เนาะแล้วก็หาผ่าเลืองแล้วก็เฮี้นแพ้ต่างๆฉะนั้นอยู่นี่มดพี่น้องเนี่ยอ่บรรยากาศเนาะอ่าการทานหู้เนาะว่าวบรรยากาศยำเศร้าอ,อยู่บ้านนาเช้าขึ้นครับมึงเฟืองแหวงจันทร์เหรอนีล่ล้วเขาจะจะมีบุญ บุญเขาเอิญบุญตูบเฟืงองเนาะครับเจ้าเห็ุคลิปมาแล้วคลิปนึงเมื่อคืนนี้แต่ถ้ามีโอกาสครับเจ้าก็าจะไปทำเพราะว่าเขาเจ้าใช้งั้นกันสิบห้ามือบัวนาเสื้อสิบห้ามือเขาเอิญ่าบุญตูบเฟืองบุตูบเฟืองสามบ้านมเหมือนกันเออสามบ้านเหมือนกันเออ จะมีบ้านผาตึง้งบ้านผาตึง้งบ้านคอนเลื้ยงแล้วก็บ,บ้านนาท้าวหงอมกันเถ็ดแล้วก็บ,บ้านนาท้าวหรอเล่าพเพราะว่ามันคือเนินนาท้าวเนาะและ้วก็บ้านสามหมื่นน้ำว่าเสียด้มีบ้านสามหมื่นน้ำสามชี 30, บ้านหงอมกันเถ็ดเป็นอย่างว่าบุญสามหมื่ตูเฟืองออพอจะบ่เห็นข้อหน่อย พ่อมอกเนาะถึงไปพุ่นกระิบเห็น,น่ว่าขา่าเจ้เห็ดคลิปไปแล้วเมื่อคืนนี้เน,ะนาะนะสาวขอขอบใจครับท่านที่เข้ามาชมเด้ออแต่อย่าลืมกดไลค์ให้เขาเห็นกดติดตามกดมกระดิ่งนห้นเ,เัาเด้ออ o าลองฝากกดไลค์ค n มันให t สมคลา b ์วิดเบลพรีสแอมบี้สักชัสฟูลออนมายูทูบชันลไอเกตเอาโอเวอร์เอท่าสันลิตร t ิทอสฟ for a, a subscribers yeah thanks a lot everybody to following me and supporting me because i <laughs> learned how to do youtube for seven years now i'm successful yeah yeah and this year i travel a lot in laos yeah i i will continue to uh travel uh, around uh, laos so i don't know that uh, what province i will go uh, which one first i got a plan already just follow me yeah and I also i came here to, uh, i got too many reasons to come here this year i lost my i lost my son on february uh, this year yeah i want to get out from the memory so i came here second i can't fix my teeth yeah that's why when i, I say something my voice foul yeah เนี่ยว่าส์ฟ้าและไอ้มาเข้ามาที่นี่มาเยี่ยมพี่น้อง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 น แก้วออกมาแล้วนะแต่บางวันคือได้ตื่นอีกเนาะ,ะ,ะมีเหตุผลหลายอย่างที่ว่าข่าวพระเจ้ามาเมืองลาวปีนี้เนาะกลับมาอยูด่เดินได้กลับมาเฮ่งดยืดทูบอยู่ล้วเนาะแต่สำเร็จแล้วเะาส่งมาข่าวเจ้ากับหากระเซียลลูกชายไปบังเดลส่งนี้เนาะปีนี้ข่าวเจ้าอยากหนีจากความทรงจำเนาะและ้ว ก็ะจะกับเหตุผลนั้นต่อมาจะขาพกัเจ้าก็มาแปลงแควได้เนาะอยู่เมืองลาวเนาะเพราะว่าเป็นยังแปลงแคลย้อมมิกาเนี่แพงหลายขนาดเป็นหมืน่นเนาะแต่ว่ามาอยู่แปลงเมืองลาวกับพวกทันดระเนาะอาจสามารถขับเจ้ากับมิเยี่ยมยาำครอบครัวคนเอื้อยของอายเนาะอยู่ยังอยู่ชีวิตแต่ว่าพ่อแม่ได้ตายไปถึงแล้วเนาะแต่อย่าลืม กดไลค์อันนี้ก็แจ้งออกมาแล้วคนนั้นนึงเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้คอมเพนกดติดตามและกดกระดิ่งครับนี่เนะน้องเนาะ,ะเป็นเด็กผู้สาวฮะนอนเด็กโอ้เป็นยังเป็นนอนเด็กเป็นอยังนอนเด็กแท้ล้มผู้บ่าวบ่ บ่ว้าวเ <c oughs> จ้าเจา้าว้าวสบายดี <c oughs> ว้าวอันนี้นะบ้านพักนินยมเดอะไนเดอร์บรรยากาศดีดไรคนไร้มากพักกะเอ้าวเาาจ้า <c oughs> นี่ยมกเ่าว้าว้าวกเด้อเอนบรรยากาศี่นี่ข้าพเจ้าก็มาอยู่ แถมน้ำลีกเนาะเงินแถมอากาศนี่ก็ยังมีหมอกอยู่เพราะหวังว่านี่จะลงไปนี่เพื่ออามาตักบาตเนาะเก็มาตักบา,อกาตบาอยู่เงินแถมจะเป็นยังไงนั่งข่าวไปเจ้าก็าาลงมาเบึงเนาะคนนี้เนาะว่าอากาศก็ยังอ่ บอกยนอ่ะครเนาะอันนี้เป็นน้ำรีดเด้อเด้อจากอนานาเงือนพักมากระบอกไก่เนาะจากเงือนพักมากระบอกไก่เนาะว้าวโอ้เบิ่งบรรย,ยากาศเขานะบรรยากาศว้าวก็มาข้าพระเจ้านี้ ก็ถือว่า,ายังเป็นหมอกอยู่คู่บา่าก็ยังบบมาเถอะอนว่าวยังเป็นหมอกอู่เปนเนอ้อน้ำรีกเลยขนาดอัด้น,อนเออเงนแพ้นะข่าวเจ้าคิดว่าเงินแพ้ภายเงินพาค้ำแถวแบบทั้งหลังเลยเนาะโอบรรยากรบรรยากาศอันนี้เงินแพ้สุกยางเขาจะยูนิ่ได้คนาดนเด้อ Yeah, when you got no. Wow. Oh, there's a uh, boat house. Uh, a guest house. Wow. On the rivers, Nam Lik rivers. แดดมึงเฟืองดิสติกยิ่งกันพรเวนซ์ว้าวงามมากเนาะงามเศร้างามเศร้าจะแทว้าวเนาะประมาณนี้แต่ว่าขับเจ้าคิดว่าเขาก็จะตักหนีได้ขับเจ้าจะสอบถามเนาะจะสอบถามว้า wow. ว นอน้อยนอกนน,อกนี้เด็ได้ลงกับคู่บาแล้ว<หน>การมาตักบาดนย่นางนะทั้งคู่บาทัท้ง่วนี่จะลงไปเฮือมัดนอคนาะจะไปลองเฮืออนารลองเฮงือตักบาดล่าเครื่องของที่ไปซื้อหันไปซื้อยู่เลนแพนคณอไปซื้อ,อยือแนแ,แลนแพลพวกพวกคู่บาพวกจ่วนี่จะมีเฮือมหับเอาคณอมาหับแล้วคู่บานี่ก็จะขึ้นเฮงืแลกวก็ลองไปตามน้ำเลีกเพื่อตักบาดว้าว แต่ว่าเครื่องคลองนี้เจ้าไปซื้อ,อยเงินแพนไค่เนาะเจ้าชี้เลาะขายพุนหนหน่นใครเนาะว้าว<ะ>ประมาณนี้เน,นานะไข่เนาะว้า<ะ>วพีได้พี่น้องเริ่มพายพา,ยายกตักบาทอ่ะ<ม>ตักบาทอยู่น้ำเรียกมึงเฟืองเหมือนแพแล้วกันเหมนประมาณนี้ใครเนานะจะกูะ้บาก,กับจวนพ่นชีลงไปมีเฮือมภับเอามาบุพเพล้วก็ถ้าว่าผู้ทดเกียมพร้อมลวตักที่ลุงนีก็ได้เกิดว่านะเนาะตักโดยคนใดแล้วเฮือพ่นกระชิมาเนาะ าตามสะดวกตามสะดวกถ้าว่าแกมีอยู่โดยโดยโดยอ่าโดยทีไปซ่อดเครื่องกันขนา,าดอย่านก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะแต่ว่านี่บนบนมีเงินแพ้ทั้งลุงเออบนมีเงินแพ้ทั้งลุงบนมีเงินแพ้ของลุงพี่น้องเนาะอ่า แต่รบรรยากาศเป็นเช่เนไรครับเนาะบรรยากาศอันนี้ข้าพเจ้าจะอ่าเนาะจะน,ะน,ะจนำพาทานมาอ่าอันนี้เห็นแพ้พายเงินแพ้คำ้ำขาบเจ้าจะถ่ายไปเนาะอยู่เบื้องอยู่เบื้องพุ่นเนาะมีเห็นแพ้พายเงินแพ้คำ้ำเงินแพ้เอ็มแอนนาคันนี้นเนาะเงินแพ้มึงเฟืองนิยมสองเนะานะขนาดเนาะแล้วก็ เงินแพ้มึงเฟืองดีไว้ใต้อยู่พุ่นเนาะแล้วก็ท่าบักมึงเฟืองก็เข้าไปนี่เนาะแล้วก็เงินเงินแพ้เพียงฟ้าหลายเงินแพ้นอในเนาะก็ออกมาจากทางไงกับบ็อกไก่เนาะกับบกไก่ตัวนี้ก็เป็นเฟืองดาวข้างหน้าเนาะเป็นเฟืองดาวเอ่อเพื่นพักเฟืองดาวข้างในอ่าหมอกกำลังขึ้นเนาะเยู่นักแพ้น้ำดาวบรรยากาศดีๆหลายเลยข้างในเด้อบรรยากาศดีหลายเนาะนี่พวก พวกเขาจะไปออกเซื้อเครื่องเพื่อเตรียมสักบาทเนาะไปะอยู่นี่ข่าวพระเจ้ากระบามาสถานทีแห่งหนึ่งเนาะก็คือเงินแพ้หวังวังน้ำชิปเงินลาวเนาะ,ะเงินลาวเมืองเฟืองเนาะคนนี้เนาะก็คือทานเงินป้ายอย่างนี้แหละนั่นแหลข่าวพระเจ้าจะ,ะลงไปบนเดือนแทนคนเนาะพอมาซอกซื้อเครื่องอไปใส่บาทเนาะอันนี้เกือบคุ้มเงินคุ้มเงินมันจะกล้ดีหลายเลยคนนี้นะเเนาะอันนี้ อวางน้ำทิพย์เงินลาวทุกคนเนาะตัวนี้เนาะว้าววางน้ำชิปเงินลาวงามหลายขนาดว้าวงามหลายเยอะอันนี้เงินลาวขนาว้าวบรรยากาศบ้านนี้อกระดใช้ขนาดอันนี้อยู่เงินลาวเุกคเนาะอยู่วังน้ำทิพย์ อันนี้ก็เฮือนทรงทรลาวเ้าพี่น้องเดอ้อนะอยู่วังน้ำทิ์เนาะเฮือนทรนงลาอันนี้เพิ่นก็หากก็เห็บไหมส้างึ้นไหมว้าวงามหลายนะงามหลายว้าวราคาที่ที่มันแพงกว่าน่อยนึงเนาะพอราคาจงรุ่มมันสามแสนห้าเนาะต่อคืนแต่ว่าตัวเชิญก็อาศัยหลายกว่า I know. This uh <laughs> cost you about uh, over three hundred. I think about fifty dollars for a night. But you can uh, uh, stay uh, like a family, the big family. Yeah. Wow. Maybe not not over fifty dollars I guess. Because uh Darius cost you uh, three hundred and fifty thousand cheap at uh, บทเฮาส์ okay. แต่บรรยากาศาานะครเนาะบรรยากาศว้าวายิ่งข,งขึ้นขวาิไปลงอ่อไปลงเห็นแพ้เนาะไปลงเห็นแพ้า บรรยากาศยังเด็กอยู่ที่คอนเทนเด้อนี่บรรยากาศยังเด็กอยูและแถวนี้ก็ใชเป็นตู้เนาะเป็นตู้บนช่งอาหารก็มานั่งกินคนะอันนี้อยู่บริเวณวางน้ำชิปที่คอนเทนเด้อร์วางน้ำชิปเฮนแพ้เนาะอย่างนี่ดพี่น้องนี่กับบรรยากาศยามเศร้าเนาะกอยู่แถวเฮนแพ้อยู่แถวเฮนแพ้นี่คับเนาะ ว้าวอันนี้ก็ฟ้าประทุนกับชิเมีนไพเงินไพคำแล้วแถวนี้ก็บชิเมีนน้่งทิพย์เนาะเป็นแพนน้่งทิพย์ว้าวแถวเพิ่งก็ซืห่างตักบาทแล้วนี่เนาะห่างตักบาทให้กู้บาทแล้วแล้วก็ข่ับเจ้าก็มาขออนุญาตเพื่อแล้วว่าจะขอตักบาทแต่มันเต็มแต่ว่าธรรมดาแล้วเพิ่งการจะแขกขลังพี่น้องเนาะจะแขกไปตักบาทแต่ข่าวเจ้ากับงำบรรยายเนาะให้ทานุูงแล้วก็ กระเป็นยังเนาะครับเจ้ากระสี่เอบิชีตักบาทเนาะว้าวขอขอบใจที่ทางสรรมชน,นเด้อใจยกดไลค์ให้ความเพีรคดทตามดิกดกระดิะด่งเะ d o น t f o อ g ก t to l ต k ล c o m อ e n t and แ u b s c บ i b e w i บ h b ว l l บ l e a s ี thank for watching น้ำกบเลืกเนาะน้ำบ่แห้งไปเลยน้ำบแหงรบรรยากาศยิ่เศร้าเลยเตเ้บรรยากาศยิ่เศ้าว้าวในอนเ n ้ว่มงเื่องลิสติมุ่งฉันพนอ่าทีสะบัเฮาส์อสเฮาส์สวยงามดีนะ กโชคดีพ so ี่น้องเด้อกขอขอบใจเนาะทดิฉันเข้ามาชมให้ความเห็นกดติดตามเนาะกโชคดีพี่น้องเด้อทุกคนไม่คิดนะเอาไว้ชีอยู่ next clip อย่าขอขออย่างไประเด้อ โอ้ว้าวโอตอนนี้เป็นไห้บ่โอขอบใจหลายเนะ้อตักบาตกระซิไปดอกขอบใจแม่ป้าขอตักบาตรมันได้ขนาดเด้อเจ้ากค้ชอยู่ยมันเต็มอยากจองแต่ว่ามันมันเต็มแล้ว ้อาที่มีพื้นเดียว,อวยบอเอาบนนางไร้พื้นนางพื้นเป็นเจ้าของเบี้ยพื้ก่านะสต์เดี๋ยว่าบรรยากาศดนนโตโตโีมาก